ค้างค่างวด ห้า งวด แต่อยากรีไฟแนนซ์ได้ไหมคะ ตอบคอมเมนต์ลูกค้าอีกท่านที่เมนเข้ามาในช่องหญิง วีชัวร์ลีสซิ่ง กรณีที่ลูกค้าติดเครดิตค้างค่างวดหลายงวด ต้องการปิดบัญชี ย้ายไฟแนนซ์ใหม่ไม่ตรวจสอบเครดิต เงื่อนไขกรณีที่จะทำรายการกับเราได้ หนึ่ง ลูกค้าอยู่ในเขตพื้นที่ที่เรารับนะคะ ได้แก่โซนภาคตะวันออก ตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ภาคกลาง รับเป็นบางจังหวัดนะคะ ส่วนเงื่อนไขข้อที่สอง ลูกค้าต้องผ่อนรถมาแล้วเกินครึ่งสัญญา และต้องมียอดปิดบัญชีน้อยกว่ายอดจัดไฟแนนซ์ถึงจะทำรายการได้ค่ะ ไม่ทราบว่าลูกค้าท่านนี้ผ่อนรถรุ่นไหนปีไหนอยู่คะ ทักหญิงทางหน้าช่องก่อนได้เลยค่ะ ส่งรูปรถและก็สำเนารถมาเดี๋ยวหญิงประเมินยอดจัดให้ และรบกวนลูกค้าเช็คยอดปิดบัญชีกับทางไฟแนนซ์เดิมก่อน ว่ายอดปิดบัญชีลูกค้าเหลือเท่าไหร่แล้วเอามาเทียบกันทำรายการแล้วเหลือเงินก้อนกลับบ้านหญิงถึงจะแนะนำให้ลูกค้าทำรายการ แต่ถ้าลูกค้าเพิ่งผ่อนรถยังไม่ถึงครึ่งสัญญา หรือยอดปิดบัญชีสูงกว่ายอดจัดไฟแนนซ์ของเรา อาจจะปิดบัญชียังไม่ได้แนะนำผ่อนต่ออีกสักระยะติดต่อมาใหม่ ยินดีให้คำปรึกษาและบริการ ขอบคุณมากๆสำหรับคอมเมนต์และการติดตาม สวัสดีค่ะ